สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Marvel Spider-Man ใน part ที่ สาม กันแล้ว อยู่กับผมเช่นเคยกับ อาร์ เอ หนึ่งห้าหนึ่ง และ Story Game เกมที่เราเล่นไปด้วยกันเช่นเคยครับผม เราติดค้างกันไว้ว่ายังไม่ไปซ่อมชุดใน part ที่แล้วเนาะดังนั้นใน part นี้เราเข้าไปซ่อมชุดเลยดีกว่า เพื่อเป็นการเสียเวลา Let's go จะมีอะไรให้ดูก่อนซ่อมชุดอีกนะ
Graduation feels so long ago.
ภาพจบการ ศึกษารู้สึกเหมือนผ่านมานานแล้ว เลย
I interned for Doc in college.
ผมได้ฝึกงานกับด็อกใน
He made me realize I could do as much good for the world in a lab coat as I could in tights.
วิทยาลัย ผมสามารถทำ สิ่งที่ดีให้กับโลกได้มากกว่าในชุดกาว
More.
หรืออะไรมากกว่านั้นนะ อืม โอเคได้เลยปีเตอร์ ฟิสิกส์ผมไม่รู้เลย <laughs> ถามว่าเรียนไหมเรียนแต่ลืมหมดแล้ว
Doc's made huge breakthroughs his whole career.
ด็อกมีความก้าวหน้าครั้งยิ่ง ใหญ่
He's always been upstaged,
ในตลอดการงานอาชีพของ เขาตั้งแต่ที่อยู่ออสคอป
usually by Oscorp.
แล้ว
This time, it's going to be different.
แต่ครั้งนี้ต่างออกไป อ้าว กดดูได้อะได้แค่รอบๆ โอเค หน้าพลิกอะไรไม่ได้เพราะฉะนั้นเราไปซ่อมชุดกันเลยดีกว่า โอ้โห ชุดขาดหมดเลย
Parker!
ปาร์เกอร์
Doctor Octavius, I, uh,
แล้วโอ้ทีเวสคือผม
what you got there?
ซื้ออะไรมาเหรอครับ
Chinese.
อาหาร จีนอ่ะ
If I knew you'd be here, I would
ถ้ารู้ว่าเธอจะมา คงซื้อมาเผื่อว่าแต่ทำอะไรเนี่ย
be working on it. Oh, it's a side project.
แค่โปรเจกต์เล็กๆนะครับ อ๋อ รู้แล้วเหรอเนี่ย
Of course.
อย่างนี้นี่เอง
It's you.
เป็นเธอ นี่เอง
I, I, I don't know what you're...
เออผมผมไม่รู้
It's obvious.
ไม่แน่ นะปาร์เกอร์ที่ชัดเจน
Let me explain. I was hoping you'd tell me sooner.
มากให้ผมอธิบาย ก็หวังว่าเธอจะบอกฉันเร็วกว่า นี้
I wanted to,
ผมอยากจะบอก
but I was afraid that if word got out,
แต่ถ้าผมพูดออกไป ผม กลัวครอบครัวผม
my family might be in danger.
จะตกอยู่ในอันตราย
Huh.
อ๋อก็จริง
Yes.
ก็เธอ เป็นคนออกแบบอุปกรณ์ให้เขาเธอก็คงตก
Ah, I guess if you design his equipment,
เป็นเป้าด้วยอ๋อนึกว่ารู้ว่าเป็น
you're bound to be a target too.
Spider-Man ครับ
Um, yeah.
เออคือใช่ครับ
Don't worry.
อย่าห่วงเลย
Your secret's safe.
ความลับของเธอจะปลอดภัย
Well,
เอาล่ะ
I'll leave you to it.
งั้นเธอก็ทำต่อเลย อุ้ยเด็กว่ารู้เราเป็น Spider-Man อ๋อ เราเป็นผู้ช่วยออกแบบชุดและอุปกรณ์ ขอบคุณครับ ขอบคุณที่เข้าใจไปทางนั้นนะ เราคิดว่าเราเป็นอาชีพอยู่แล้วไง ก็เลย
Check email.
เช็คอีเมลด้วยนะ โอเคครับ ก็เลยคิดว่าเราเป็นคนทำชุดนั่นแหละ ดีละดีละด้านวิทยาศาสตร์มันก็
This isn't how Doc finds me.
ให้คิด แง่ดีได้หวังว่าด็อกจะไม่ไล่ผมออกนะ อืม ดีดีที่ด็อกไม่สงสัยอะไรมากกว่านี้ ขอบคุณครับ งั้นสวย
Peter, the revelation of your second job as Spider-Man's
การ เปิดเผยเรื่องงานที่สองของเธอน่ะ
term
ไม่เข้าใจถูกหรือเปล่า
is a reminder of the good man.
อ๋อเป็นการย้ำเตือนว่าเธอเป็นคนดีและคู่หูที่ดี
No matter how hard
ไม่ว่าทำงานหนักแค่ ไหนเธอก็ยังหาเวลาช่วยคนอื่นอยู่เสมอเลยนะ
you still find I hope
หวังว่าเธอจะไม่เป็นอะไร เพราะฉันสังเกตเห็นชุดนั่น
I noticed
ได้รับความเสียหาย
and I took the liberty of sketching up some of my own improvements.
และฉันได้ ถือวิสาสะออกแบบปรับแต่งของฉัน มีแนวคิดสองสามข้อเขียนร่างไว้เกี่ยวกับวิธีการเสริม
Attached are a few ideas I the suit and
ความแข็งแกร่งของชุด
protect Spider, who does so much for this city. Looking forward to the incredible work that we're doing and changing the world together.
ตั้งตารอทำงานอัน เหลือเชื่อ ที่จะทำและเปลี่ยนโลกไปด้วยกันเลยแหละ
Your partner,
คู่หูและเพื่อนของคุณ
Otto.
จากออโต้ โอเค ก็แค่คิดไว้ ปีเตอร์ การเปิดเผยเรื่องงานที่สองของนายในฐานะคนทำชุดให้ Spider-Man ฉันเข้าใจถูกหรือเปล่า เอ้ย เข้าใจถูกครับ เข้าใจถูก ไม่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 ผิดไม่ผิด คุณทำชุด Spider-Man ถูกแล้ว <laughs> เป็นการย้ำเตือนใจว่านายเป็นคนดีและคู่หูที่ดี ไม่ว่านายจะทำงานหนักแค่ไหน นายก็ยังหาเวลาช่วยคนอื่นอยู่เสมอ อ๋อ เหมือนที่เขา พูดเมื่อกี้ป่ะ อ๋อ มันเป็นแบบเสียงมาก่อนนะ โอเค คำเดิมครับ
White spider, huh?
แมงมุมขาวเหรอ White Spider นะฮะ โอ้ สวยนะเนี่ย นี่ก็เห็นในอันนั้นแล้วแหละ <laughs> เห็นมานานละ เห็นละ กดค้างเพื่อสร้าง ชุดสูทขั้นสูง โอเค ชุดสูทใหม่และปลดล็อก สูท power power suit โอเค สร้างชุดสูทใหม่ติดตั้งสูท power อัตโนมัติ ใช้เมนูสูท power สลับกับ ไปเป็นรายการก่อนหน้า คุณได้ปลดล็อกสูท power แล้ว โอเค อัปเกรดชุดสูทด้วย ส่วนเสริมชุดปลดล็อกและติดตั้ง ส่วนเสริมชุดที่เลือก โอเค สำเร็จการ สำเร็จภารกิจเสริมและกิจกรรมเพื่อปลดล็อกชุดสูท อ๋อ สูท power และส่วนเสริมชุด โอเค คือไอ้พวกโทเค็นนั้นปะ นั่นไง ใช้โทเค็นจริงด้วย ใช้โทเค็นสร้างส่วนเสริมของชุด โอเค ส่วนเสริมชุดเพิ่ม อรรถประโยชน์ให้กับชุดของคุณ และเป็นการ boost ค่าพลังป้องกันและการจู่โจมเพิ่มขึ้น คุณสามารถติดตั้งส่วนเสริมชุดได้สามช่อง และ ช่องจะเพิ่มโบนัสเอฟเฟกต์ โอเค
That should do it.
ปีเตอร์พูดอะไรนะเมื่อกี้ฟังไม่ทัน ได้ยินแค่ว่า I can do it ปะอ๋อ ฉันทำได้อย่างเงี้ย เปิด part มาด้วยชุดที่ใหม่และสวยจริงอันนี้ เฮ้ เมื่อไหร่จะให้ดูเต็มชุดเนี่ย โทษทีสายแล้ว นี่ สวยจริง สวยจริง
Coming through.
ขอผ่านหน่อย ดูดีนะ Spidy สวัสดีนิวยอร์ก
Ha ha! New suit, same old me.
ชุดใหม่แต่ฉันคนเดิม แต่เราไปไหนนะ นครที่ไม่เคยหลับไหล โอเค เนื้อหาเสริมเหรอ ตู้นะ โอเคมาละ ก็ quest เสริมบาง quest ผมทำนอกรอบนะ แต่บาง quest ไหนที่น่าสนใจเดี๋ยวผมหยิบมาทำเป็นคลิปแล้วกัน
Spider-Man, I think I figured out how Fisk managed to keep rackets running.
Spider-Man รู้แล้วว่าทำไมคนของฟิตดำเนินกิจการของข้อต่อได้
Construction sites.
ไซต์ก่อสร้าง ไง
Wasn't that shut down when he was arrested?
ไม่ใช่ว่ามันโดนปิดไปแล้วเหรอครับ
No, it's one of his legitimate businesses.
ไม่ มันเป็นธุรกิจถูกกฎหมาย
Multiple investors.
มีนัก ลงทุนหลาย
We can't act without cause.
คนเราจะวู่วามไม่ได้
But now you've got that, right?
แต่ตอนนี้ คุณก็รู้แล้วใช่ไหม
That's why I'm hoping you can keep an eye on the location.
หวังว่านายจะจับตาดูให้หน่อยเผื่อจะเจออะไรน่า
Tell me if you see anything suspicious.
สงสัยนะ
You got it.
เข้าใจ แล้วครับ
I'll be your nosy neighborhood spider.
เดี๋ยวผมจะเป็น Spider-Man เพื่อนบ้านที่แสนดีให้เอง โอเค อันนี้ได้ชื่อว่าไงผม Spider-Man เพื่อนบ้านที่แสนดีครับ อ่า จัดไป <laughs> โอเค เหมือนผมเห็นกระเป๋าขอแวะไปเก็บกระเป๋าสักครู่นะ ไม่ตัดอันนี้ เดี๋ยวพาไปดูกระเป๋า เผื่อมีอะไรให้อ่าน ตรงไหนนะ
My loyal listeners,
An Oscorp visitor badge in
บัตรเยี่ยมชมออสคอ
Crushheads,
there.
ปตอนนี้ต
they call themselves, though I never quite understood why,
อนที่ฉันไปสัมภาษณ์ที่นั่น ก็น่าจะได้เงิน ดี แต่ด็อกออโตเทเวียสเสนอ
will remember my warning
โอกาสสร้างความแตกต่างจริงๆ
about the downright Orwellian crime monitoring system the city was installing.
อ่าโอเค อันนี้เดี๋ยวผมเปิดดูเก็บมา
Well,
part ที่แล้ว
not operating.
ตลกฮะ
Why, you ask?
ตอนได้พลัง มาโรคกลัวความสูงก็ยังไม่หาย
Because someone came to their senses and realized that being violations of civil
เลยปีนขึ้น ยอดตึก
Fear of heights didn't
liberties.
Empire State
go away when I got my powers.
Wrong! Because those
Had to climb to the
โอ้โห
incompetent bureaucrats built a network that crashes more
top of the Empire State to get over that.
เสียงมาที่หลัง
often than a wino driving a bumper car.
ตับไปก่อนแล้ว
So your tax dollars got wasted, and there's nothing to show for it.
ส่วนเสียงของรายการของคุณ
Which is about as close as you get
โจอานี่ ก็นะ
to a happy ending in the real world.
ตับไปขึ้นแล้วด้วยไม่เป็นไร ไซต์ก่อสร้างสินะงานของฟิช ตรงไหนขึ้นไปได้ โอเค
Yuri, I'm at a Fisk construction site.
วิลลี่ผมมาถึงไซต์ก่อสร้างแล้วมีคนอยู่ เพียบเลย
Guys who aren't exactly constructing.
ดู ไงก็ไม่ใช่คนงาน
What are they doing?
พวกเขาทำอะไรกันอยู่
I'm gonna go find out.
ผมกำลังจะหาคำตอบให้
Huh, just got a text from Doc.
ข้อความ จากด็อกสินะ
Looks like he attached an idea for a Spidey gadget.
ดู ท่าทางเขาจะแนบไอเดียเกี่ยวกับ Spidey Gadget ไว้ ด้วย
Man, does he ever stop inventing?
แต่คนนี้เคยหยุดคิดค้นอะไรบ้างไหมเนี่ย Spidey Gadget ด้วยแปลนจากออโต้ตอนนี้คุณสามารถประดิษฐ์ Impact Wave ได้แล้ว Impact Impact Wave อ๋อ กดค้างเพื่อสร้างโอเคครับ สร้างสดๆตรงนี้เลยเหรอ่ะ กดล็อก gadget ใหม่ด้วยโทเค็นโอเคเรียบร้อย อ่าโทเค็นเพื่ออัปเกรด โทเค็นอัปเกรดพวกนี้นี่เองรับทราบ
Wow,
โอ้
this looks like it could work.
ดูท่าจะได้ผลแฮะ กด อา หนึ่งครั้งเพื่อเรียกหน้าต่าง gadget นี่คือ Impact Wave ยิงใส่ศัตรู
Awesome. Doc could be proud.
เจ๋ง ด็อกคงภูมิใจ
Can't believe Spider-Man finally won.
It ain't over till it's over.
Oh, I know, but
ใช้
when he was a punk kid,
บรรลุ finisher สิบครั้ง
Boss was busting his ass on the regular.
ยิงใยใส่ศัตรูห้าครั้ง
Maybe he did. Lenny says there's more than one spider.
He might just
โอเค
That's all we need, an army of
จนติดกำแพงอ๋อยิงใยใส่จนติดกำแพงโอเค เข้าใจละ
You guys are new here,
ยิง
so let me give you rule number one.
gadget Impact Wave ใช้ได้ สอง
Do not want to be late with a shipment.
ที่ว่าแต่ละตัวอยู่ไหน
Ever. Boss runs a tight ship. He does not like screw-ups.
ปลอดภัย
This guy,
โอเค
he decided to stop off for a drink on the way to a delivery. That was his last delivery. You know what I mean?
สามคนตรงนี้
You get paid well
ที่เราทำอะไรได้บ้าง
deliver every time, on time. Got it?
นี้มันจะ stealth ได้ได้ใช่ปะ
Someone's sleep it off.
เปิดฟอร์เลยได้ปะมาโอเค
You don't mess with the Kingpin and live. I can't
มี challenge ให้ทำด้วย
Time to
อืม
He's getting weaker.
ไม่ชอบปืนเลยวะ ติดกำแพงไปซะสาม
Don't let him get you airborne!
อุ้ยเปลี่ยน gadget ก่อนนะใช้ยาปกติไป
Boss is sick and tired of you.
He's airborne!
ไม่ได้ต้องกำแพงแบบกำแพงเลยอะ
You know what to do. I'm in an ass kicking.
เออ
Try that with me.
finish อีกสิบคนพยายามจะให้ได้ challenge ในครั้งแรกเลยมันยากเหมือนกันนะเนี่ยเอ้ยต้องพาไปใกล้กำแพงฮะโอเคได้ละแต่ finish
Uh-oh. More of them.
โอ้ยังมีมาอีกแล้วเนี่ย
I can't punch him if he's in the air.
finish สิบคนเลยเหรอยากปะเฮ้ยเดแมนเ
Spider-Man, turns out you busted four illegal firearms dealers within a three-block radius of that site.
ราจับคน คนค้าอาวุธกฎผิด กฎหมาย รัศมีจากเออเดี๋ยว
Gun
ลักลอบขนปืนด
Let's see what I can do to cut down the
ูซิว่าทำอะไรได้บ้างตอนนี้เราสู้ตัวนี้ไม่เสร็จเลยนะมีอีเวนต์อื่นแทรกเหรอไม่นะเอ้าไม่โดน
You don't mess with the Kingpin and live.
finish สิบครั้งตอนนี้แค่หนึ่งครั้งเองโอเคอีกหนึ่งเป็นสอง
Regret that.
อืม เออ
I'll shut your mouth permanent.
โอเคตามสบายเลย สามครั้งเจ็ด
Are you kidding me?
ไอตัวใช้ปืนนี้น่ารำคาญนะเว้ย นี่กี่ wave เนี่ยผมลืมเช็คเลย แล้วลอกสี่โอเค wave สี่ สูตรเหล่านี้จะสามารถ ใช้พลังได้อ๋อโอเคได้ลองดูดิ ให้กดตรงนี้เลยเหรอ
Dang, looks like they called their buddies.
มีหก wave โอเค นั่นคือจะจบของแก จะจบใครวะ
Boss is sick and tired of you.
กดได้อีกครั้ง โอ๊ตฉันเบื่อมากแล้วนะ เบื่อใครก่อน
I'm in an ass-kicking mood.
อืม เราจะกด finish ได้อีกรอบหนึ่ง หกแล้วอีกสี่ครั้งเป็นผลจากชุดหรือเปล่าใช่ปะ
Oh, hey, more guys. Welcome to the party.
เฮ้ยยังมีอีกแล้วเนี่ยยินดีต้อนรับสู่ปาร์ตี้ อย่าลืมถอดรองเท้าไว้หน้า
Leave your shoes at the door.
ประตูด้วยล่ะ
Unless you're not wearing socks, in which case, buy some socks already.
เว้นแต่นายจะ <laughs> โอเค
Open wide!
อีโฟกัสการกระโดดอยู่ต่อไป
Everyone down!
เอาคืนไป
Blow your brains.
อีกสามครั้งโฟกัสกับการกด finish ให้ได้ครบจริงๆเลยแล้วเราอ่ะ อืม เอาก็จะซ้ำ
Time to end this.
Done now!
combo ได้เยอะมันจะ finish ได้ แล้วรอบ สุดท้ายมาแล้ว
Oh, anyone want to surrender? No?
ไม่ยอมแพ้กันเลยหรือไงฮะ จะสอนแกให้เคารพกันซะบ้าง อีกสองครั้ง เอาดูท่า finish กันแบบฟินไปเลย
Chew on this!
ชิบหายแล้ว ไม่ทัน มองไม่เห็นมองไม่เห็นแปดเหรอ
I'll shut your mouth permanent!
อุ้ย อู้ ออก อาร์ พี จี ก่อนแล้วกัน เออ
Don't even think about doing that to me! Chew on this! I'll teach you something he's airborne!
ขอฮิวก่อนแล้วกันนะ อุ้ย
Whoa, you guys see that?
สุดพร้อมแล้ว โอ้โหมันชาร์จ finish ให้โอเคเห็นแล้ว งั้นก็ชิวๆเลยเดี๋ยวนะ รอ finish ก่อนให้ให้ quest ผมเสร็จก่อนนะ โอเคเรียบร้อย เราสู้กันแบบชิวๆได้ละ
You regret that.
I'll enjoy this.
โอเค เหลือสองตัวใช่ไหม อีกตัวหนึ่งค่อย finish แล้วกัน มานี่ดิ เออ หมดหรือยัง เสร็จสิ้น ขอดื่มน้ำสักครู่
Place is locked down, Captain.
ผมปิดพื้นที่เรียบร้อยแล้วผู้กอง
Actually, webbed down.
อันที่จริงเอ่อปิด
And someone finally reported shots fired, so I've got officers inbound.
ด้วยใหญ่ นะ ใน ที่สุดก็มีคน รายงานเหตุยิงแล้ว ฉันจะรีบไปหาเจ้าหน้าที่ทำได้ดีมาก
Good work.
อ๋อโบนัสจะได้โทเค็นเพิ่ม โอเค
Fisk has more construction sites throughout the city,
ฟิต มีไซต์ก่อสร้างทั่วเมือง
vetting their fronts too.
อันนั้นได้เลยว่าพวกเขา
Keep an eye out, and report to me if you see anything suspicious.
มีคนจับตาดูไว้อยู่ แล้วรายงานฉันด้วย ถ้ามีอะไรสงสัย รับทราบ วันนี้เราจัดการเรียบร้อย มาทำซ้ำได้สินะ
If I'm gonna find all of Fisk's construction sites,
ถ้า หาไซต์ก่อสร้างทั้งหมดของฟิตเจอฉัน
I should recalibrate my mapping software to be more accurate.
ควรปรับซอฟต์แวร์แผนที่ใหม่ เพื่อให้แม่นยำซึ่งใช้กระบวนการตำแหน่งแบบเชิงลึกกับ
Using a depth-map post-process on photos of popular landmarks should do.
ภาพถ่าย
I know just the one to start with.
แลนด์มาร์ค และฉันจะรู้จักอยู่ที่หนึ่งอะนะ โอเค ถ่ายแลนด์มาร์ค ให้ทำอะไรกันเนี่ย สาม part แรกเป็นระบบแนะนำเกมล้วนๆนะฮะ part ต่อๆไปน่าจะ หมดหรือยังนะ หายาหายา โอเค ไม่ไกลมากงั้นไม่ตัด ถ้าไกลเป็นโลเลยก็ควรตัดนะ
Good old Empire State.
Empire State สุด ฮิต
Man, I love this town.
รักเมืองนี้จริง
Time to grab a snapshot.
ได้เวลาถ่ายภาพแล้ว อ๋อ ถ่ายรูป อย่างเงี้ยหรอ เออ ถ่ายนานไม่ได้เหรอ กดค้างเพื่อเล็ง อ๋อ Empire State แต่แสงมันไม่สวยอะดิ ได้ละ
That'll do it.
พอแล้วล่ะ
Map should be recalibrated now.
คิดว่าแผนที่ได้รับการปรับปรุงแล้วล่ะ ไม่ค่อยถ่ายรูปเลย
Haven't done much photography since quitting the Bugle.
นะตั้งแต่ออกจาก Google ลืมไปเลยว่าฉันสนุกกับมันมาก
Forgot how much I enjoy it. Keep an eye out for more landmarks to shoot.
แค่ไหนเลยนะ ควรถ่ายภาพแลนด์มาร์คเพิ่มให้ได้มากกว่านี้อีกนะ โอเค ถ่ายรูปแลนด์มาร์คทั่วเมืองเพื่อรับโทเค็นแลนด์มาร์คอัปเกรดอีกแล้ว เยอะจัดระบบ เพราะมันเกม Open World สินะ เออเราออกจากโหมดถ่ายรูปยังไงนะ โอเค
Huh, it's Mister Lee.
โอ้ สายจากคุณลี
Hello?
สวัสดีครับ
Peter, it's Martin Lee.
ปีเตอร์ฉันเองมาติ เล
I just wanted to let you know we need a little extra time to get
ฉันอยากจะขอ เวลาเพื่อเตรียมงานให้กับป้าเมย์เพิ่มนะ
party. I guess the cake delivery is
สงสัยคนส่งเค้กจะ
traffic.
Oh, sure thing.
ไม่ว่างเอ่อได้เลย ครับ
Just let me know when you're ready and I'll swing by.
พร้อมเมื่อไหร่ก็บอกเลยนะ ผมจะรีบไป
Great. Talk to you soon.
เยี่ยมเลย ไว้คุยกันใหม่นะ
Okay, got some time to kill.
โอ เค หาอะไรทำฆ่าเวลาดีกว่า
Let's see what's happening out in the city.
ดูซิว่าในเมืองนี้มีอะไรทำบ้าง โอเค อันดับแรกเราก็เปิดเสาก่อนเลย ปึ๊บโอ้ย คุณพี่เขาเป็นไรอะ มาทำงานให้ครับ
Hey, before you go, can you can you sign this for my kid?
หมุนทางนี้หมุนทางนี้ นี่ให้ถ่ายรูปด้วยเดี๋ยวไปถ่ายรูปด้วยตรงนี้ มีกระเป๋าแถวนี้ด้วย ผมใช้พลังของสูตรใช่ไหมเมื่อกี้ ผมกดเดินอยู่ ถ่ายรูปอันนี้ใช่ไหม อันหนึ่งใช่ปะใช่ ปุ๊บกดผิด
Magnifique. Hi, Mister Muggins.
สวัสดีครับคุณปากิน
Uh, this is about the rent.
ถ้าเป็นเรื่องเกี่ยวกับค่าเช่าคุณปาร์เกอร์การโทรมานี้เป็นการเตือนครั้งที่สามและครั้งสุดท้ายของคุณแล้วนะ
Wait, I, I get paid at the end of the week.
เดี๋ยวครับผมผมผมจะ
I get...
ได้เงินไปเดือนไปสัปดาห์นี้การดำเนินไล่คุณออกได้จะเริ่มวันศุกร์เว้นแต่จะได้รับการชำระค่าจ่ายค่าเช่าเต็มจำนวนใช่ขอให้เป็นวันที่ดี
Ah. Yeah. Day.
โดนทวงกันตรงนี้เลยล่ะ เป็นเพื่อนบ้านที่แสนดีนี่ลำบากจริงๆนะ ต้องจ่ายค่าเช่าด้วยนะปีเตอร์
Report of a break-in.
ทุกหน่วยการบุกรุกสวัสดีครับคุณลี
Hey, Peter. We're all
ปีเตอร์พร้อมแล้วงานเลี้ยงพร้อมแล้วเหลือแค่ไหนแล้วนะ
Cool. I'm on my way.
เยี่ยมเลยครับผมกำลังไปครับเก็บกระเป๋าก่อนนะฮะ กระเป๋าอยู่ใกล้กับอาชญากรเพราะฉะนั้นเก็บกระเป๋าอาชญากรรมเลยแล้วกัน อะไรนะเก็บกระเป๋าอาชญากรรม ไหนกระเป๋า จะบอกว่าอยู่ตรง เห็นละ ข้างล่าง เดี๋ยว
I could never use this prototype spider tracer long range for the year.
ฉันทำให้ Spider Tracer ตัวต้นแบบนี้มีระยะที่ไม่ ดีเอาซะเลย
But I did adapt the tech into my web traps.
แต่ฉันก็เอามาดัดแปลงเป็น กับดักใยซึ่งมีประโยชน์มากอ๋อโอเคมีบทพูดตรงนี้แหละกระเป๋าเนี่ย
Really come in handy.
มาเจอกันหน่อยไหม
Wow, you all forgot your keys?
เอ้าเมื่อไหร่ทุกคนลืมกุญแจอีกแล้วกันเหรอ เราต้องให้เขาอยู่บนพื้นดินไม่งั้นจบเพ ได้ได้อยู่บนพื้นใช่ไหมโอเค
How is he doing that?
เออ
Quit playing around!
เออ หมดยังนะ
Ready for some pain!
เอ้า ยิงใจติดกำแพงโอเคไม่ทันละเอา
Stand still!
อืม
So, you're all going to jail, where I bet you'll be as good at breaking out as you were at breaking in.
โอเคไว้ครั้งหน้าแล้วกันนะเพราะเราต้องไปงานเลี้ยงแล้วเดี๋ยวนะ นะครับมันจะไกลไปเจอกันที่ จุดภารกิจเลยแล้วกันนะผมเจอกันครับ มาถึงแล้วนะครับผม ไหนซิเราไปตรงไหนกันนะ ตรงนี้ใช่ไหม
Now, where did I put my bag?
ตอนนี้ฉันเอากระเป๋าเป้ไว้ไหนนะ นั่นนะสิเอาไว้ไหนตรงนี้หรือเปล่า ไม่ก็ผิด เปลี่ยนชุด
Mister Lee's probably in the kitchen getting ready for the party.
คุณลีคงเตรียมการงานเลี้ยงอยู่ในครัว ที่นี่คือเฟสใช่ไหมฟีส โอเค
Hey, Pete. Good to see you.
ไงพีทดีใจที่ได้เจอนะ
You too.
คุณก็ด้วยนะครับ
Hey, Peter.
ไงปีเตอร์
Hey guys, how's the game going?
ไงพวกเกมเป็นไงบ้าง
How's it look like it's going?
จะเอาไงต่อดีนะ ถ้าชนะแล้ว
I check for dementia.
เอาหมอนี่ไปเช็คสมองด้วยพีท
Rushing.
ฉันจะจัดการมันซะ
Well, the important thing is having fun.
สิ่ง สำคัญคือการมีความสุขนะครับ โอ้น่าสนุกมากเลยที่ได้ซัดก้นในหมอนี่อ่ะ
In your dreams.
ในความฝันของคุณผู้หญิงคนนั้นบ้ามาก อยากเล่นเกมสักหน่อยเหรอพีท
No, no,
ไม่ไม่ไม่
too rich for my blood.
ผมซื้อชีวิต ผมได้เลยนะ เก็บไว้เถอะ มันซื้อชีวิตได้เลย อ๋อ
Hi, Pete.
ไงพีท
Your aunt's in the back, I think.
ฉันคิดว่าป้าเธอคงอยู่ข้างในนั้นอ่ะอ่าขอบคุณครับ
Thanks.
Hey, Peter.
ไงปีเตอร์
What's up?
ว่าไงแค่แวะมาทักทายครับ
Dropping in.
เอาไงคุณลีใช่ปะอ๋อป้าเมย์ใช่ปะน่ะ
Hey, Martin, so sorry I'm late.
ไงมาร์ตินเอ่อ ผม
Right on time.
มาสายนายมาทันเวลาพอดี
Keep her distracted.
ช่วยดึงความสนใจเธอจนกว่าทุกอย่างจะพร้อมนะ
Got it.
รับทราบครับ รับแซบรับ ขึ้นเงี้ย
Hey, there's my favorite aunt.
ว่าไงครับ คุณป้าคน โปรดของผมปีเตอร์
Peter, what a nice surprise.
Need some help?
แปลกใจนะเนี่ยต้องการให้ช่วยไหม ครับแน่นอนสิ
Uh, yeah, sure. Oh, there are some heavy boxes.
มีกล่องใบใหญ่ตรงนั้นไม่ไม่ไม่แบบว่าเดี๋ยว
No,
ผมเอ่อเดี๋ยวก่อนนะฮะ
not yet. I mean, I came to, uh...
แบบว่าผมมาเพื่อ เอ่อ
I just, just, just wanted to talk.
ผมแค่อยากจะคุยด้วยนะ
Okay.
โอเค
Okay.
ก็ได้
Um...
เอ่อ
Peter,
ปีเตอร์
are you in trouble?
หลานเดือดร้อนเหรอ
Do you need money?
No,
หลานต้องการเงินใช่ไหม เปล่าครับที่จริง
a little behind my rent, but no.
ผมเอ่อจะจ่ายค่าเช่าช้าไปบ้างแต่แต่ว่าไม่มีอะไรครับ
Again, huh?
เรื่องผู้หญิงแล้วสินะเอ้าไม่อะไรไม่ไม่
What?
นั่นมันบ้าป้ายังหวังว่าหลานกับเอ็มเจจะคืนดีกันได้นะเธอเป็นผู้หญิงที่ดีก็ใช่ครับ
I still wish you and M J
แต่
Two of you would make some beautiful babies.
เธอสองคนจะต้องมีตัวน้อยด้วยกันว้าวเอ่อ
Uh...
Peter,
ปีเตอร์
what is it?
มีอะไรหรือเปล่า
Come on, you can tell me.
แต่นะ หลานบอกป้าได้นะ
These past few years,
หลายปีที่ผ่าน มา
you helping me through college and
ป้าช่วยส่งเสียผมจนขึ้นมหาวิทยาลัยได้เสียสละมามากเพื่อผม
so much, asking for nothing.
ป้าไม่เคยเรียกร้องอะไรเลย
I just wish there were more people like you.
ผมแค่หวังว่าโลกใบนี้จะมีแบบป้าอีกเขาพูดถูก
Right. Five years ago, you walked
ห้าปีก่อนคุณเดินเข้ามาแล้วบอกว่าคุณได้แรงบันดาลใจที่ได้ช่วยเหลือผู้คน
Now it's you
แต่คราวนี้
inspires me.
คุณต่างหากที่เป็นแรงบันดาลใจให้พวกเรา
Thank you, May, forever.
ขอบคุณสำหรับทุกอย่างนะคุณเมย์
Here's for many more years of service.
ขออวยพรให้คุณอยู่กับพวกเรานานๆ การไอมาสักพักแหละ แวะไปไอมาเมื่อกี้ขอไป
Thanks again for setting all this up.
ขอบคุณที่จัดเซอร์ไพรส์นี้ให้นะ ครับ
Just wish I could do more.
โอ้ผมอยากทำมากกว่านี้ด้วย ซ้ำ
May's always told me if you help someone.
ป้าเมย์มักบอกบ่อยๆ ว่าถ้าเราช่วยเหลือใครสักคนได้แล้วก็คุณช่วยแต่ละคน
You help everyone.
ไว้
Maybe we should send May to City Hall to have a word with the mayor.
อ่า หรือบางที เราควรส่งป้าเมย์ไปศาลากลางเพื่อคุยกับท่านนายก
I gotta run.
ผมต้องไป แล้วคือสำหรับงานเลี้ยงและทุกอย่างนี้ผมซาบซึ้งมากครับ
Um, thanks again for the party. Really.
ทำไมเขามองเราอย่างนั้นนะ
Voicemail from Yuri.
ข้อความเสียงจากคุณยูริควรเปิดดูหน่อยนะเปิดฟังเปิดฟัง
Rather live on the street than
ยอมใช้ชีวิตบนข้างถนนดีกว่าความช่วยเหลืออีกเหรอ
help.
เออไงงั้นนะ ก็ <coughs> ยังมีอาการใจอยู่
I could patch They'll
ฉันว่าฉันซ่อมมันได้นะน่าจะใช้นานขึ้น อ๋อ ผมก็ยังมีอาการไออยู่นะขออภัยครับที่จะพูดเมื่อกี้ ให้เราออกไปเหรอ ออกไปเกรงว่าจะใช้เวลานานเนาะ แต่ผมอยากจะตัด part ไว้ตรงนี้ก่อน อาการไอเริ่มมาแล้วแต่ผมขอพักก่อน ขออภัยในความไม่สะดวก ที่อาจจะสั้นไปหน่อย แต่ขออภัยครับ ขอรักษาสุขภาพ ส่วนหนึ่งด้วยเนาะ ช่วงนี้อากาศก็กำลังเย็น ก็เหมือนจะเริ่มร้อน ขึ้นแล้วแหละ เดี๋ยวคุยคนนี้ก่อนแล้วกัน
Peter, right?
ปีเตอร์ใช่ไหม
Your aunt's been showing
ป้าของนายเคยให้ดูรูปตอนเด็กๆอะนะ ฉันกอเลีย ฉันมาใหม่ Spider-Man
me onto this place.
ชวนให้ฉันมาที่นี่ อ๋อ
Well, I, I mean, great.
อ๋อใช่ ผมหมายถึงมัน เยี่ยมมากว่าแต่คุณเป็นยังไงบ้างอะ
How do you like it?
พวกเขาเป็นคน ดี
They're good people.
ฉันคงจะอยู่ที่นี่ แหละ
I might stick around
สักพักหนึ่ง อะนะ
for a little while.
อ๋อ
Well, if there's anything I can do to help, just say the word.
ถ้ามีอะไรให้ ช่วยก็บอกผมได้เสมอนะ อ๋อ คนนี้ชื่อกอเลีย คนที่เราช่วยไว้ใน part ที่สอง part ที่แล้วนะ โอเค เขามาอยู่นี่ตามที่ Spider-Man บอกจริงด้วย ที่นี่คือฟีสนะฮะ และ ตอนนี้ผมกับ Spider-Man เอ่อ Peter Parker ก็ขอตัวลาไปก่อน Good night and sleep well ไว้เจอกันใน part ที่สี่ครับผม bye เจอกันครับ